ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเรานะคะ และก็เพื่อนสนิทแล้วค่ะ
มาจากช่อง ab_ by Max Squishy Lover _ นะคะ ก็ถ้าใครอยากดูวิดีโอของช่องเราก็สามารถไป follow ได้นะคะ
ค่ะ
ช่องนี้เป็นชื่อช่องว่า Aem squishy channel นะคะก็คือเป็นคลิปแรกของ
Aem squishy channel นะคะ
Aem ซึ่งปกติเอมจะไม่ค่อยบ้าสกุชชี่อย่างเช่น เรา <laughs> เราก็จะให้เอมมาลองรีวิวดูนะคะ เพราะว่าเอมเขาเหมือนจะอยากทำ channel โอเค เลือกชิ้นแรกเลยค่ะ
ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นไข่ดิบค่ะ สโลไหม ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น ตามสีชมพูอันเล็ก จะมีพวงกุญแจ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวาฟเฟิลค่ะ
วาฟเฟิลช็อกโกแลต
วาฟเฟิลช็อกโกแลตแล้วก็โรยอะไรต่างๆ
ก็เคยบอกไงว่ามันคืออะไร
สปริงเกิลค่ะ อันนี้ก็จะแข็งๆหน่อย
ไม่ให้เหรอ
เอาไปเลยกินไม่หมด ต่อไปนะคะก็จะเป็นไข่กุเดทามะค่ะ
ถามอะไร
ตอนแรกไปดูอะไรกุเดทามะ
คุณจะหมัดอยู่ในจานข้าวไง
อันนี้กุเดทามะอยู่ในจานข้าวนะคะ ก็โรยซอสมะเขือเทศ ค่ะ
โอเคค่ะ ก็คลิปของเพื่อนเราก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เพื่อนเราด้วยนะคะ เพื่อนเราจะได้มีกำลังใจอัดคลิปขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ถ้าใคร กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งให้เพื่อนเราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง
Aem squishy channel นะคะ
บ๊ายบาย